สวัสดีจ้า กับบรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ วันที่ 26 จ้ะ 26 ธันวา 2565 มื้อนี้พามาเอางัวออกกับแม่จ้ะ เอางัวมากินหญ้ากลางทุ่งจ้ะ หลังจากบรรยากาศหลังเก็บเกี่ยวเสร็จนี่จ้ะ เพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้วโดนแล้วล่ะ เอางัวมาผูกให้กินหญ้ายามเช้า อยู่กลางทุ่งบรรยากาศดีแฮงจ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งบริเวณรอบๆ ตะเว็นกำลังขึ้น ขี้ฟ้ากำลังเริ่มแดงๆ นี่เห็นบ่จ้ะ ตะเว็นกำลังขึ้นเลย สูดหายใจเข้าลึกๆ สูดหายใจให้เต็มปอด นานๆ จะได้เจอบรรยากาศดีๆ เนาะจ้ะเนาะ อากาศดีๆ แบบนี้ ทุ่งนาก็สิรายล้อมไปด้วยสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัวควายหุ่น แล้วก็เขาเจ้าก็นอนนาก็มีจ้ะ โน่นเถียงนา บรรยากาศดีๆ เนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศบ้านเฮา แม่เพิ่นกำลังไล่งัวจ้ะ นู่น คุณแม่กับฝูงวัวที่เขารักนะคะ สัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณแม่ อากาศตอนนี้ก็กำลังพอดีจ้ะ น่าที่อยู่ที่ประมาณ 18 องศานะจ๊ะ มากับเอื้อยจ้ะ มาผูกงัว
นี่คือปลูกใส่มันจะมีหม่องกิน ระวังมันชนเด้อค่ะเด้อ
ห่วย แม่นบ่
ตำจะเลยเด้อค่ะเด้อ
บ่
แม่น เขาเป็นสายโหดนะจ๊ะ โอ้ย เดินยังไงให้สะดุดขาตัวเอง
อุ้ย อันนี้คืออะไรนี่ อิหยังเนี่ย ฮะ
หมากเสือก
บ่ โอ้ หมากเสือกบ่แนวเนี่ย โอ้
แล้วแต่ค่ะคุณแม่
กำลังเคยเห็นหมากเสือกเลย สวยดี เป็นเหมือนคล้ายๆ เหมือนดอกไม้อะ โอ้ย อันแถวนี้มันหล่นเต็มแล้วน่ะ มันปลิวมานำลมมันเนี่ยเนาะ วางลมแฮงๆ อะนะ
ให้มันกินเฟืองอีกแล้ว มันก็บ่อยากอันนั้นปานใดเว้ย
ฮะ
แค่บ่ทันได้ปลูกเด้นี่
พาเบิ่งต้นไม้ใบหญ้าสวยๆ ยามมื้อเช้าจ้ะ กับบรรยากาศดีๆ อุ้ย หมากเสือก หมากเสือกเต็มเลยจ้ะเนี่ย มึง เนี่ย เห็นบ่ หล่นเต็มขี้ดินเลยเนี่ย นี่ สีมันงามดีจ้ะ เป็นคือจั่งอันดอกไม้นี่ล่ะ สวยดี สำรวจสิ เห็นบ่ มันสิมักมีต้นกล้วยไม้จ้ะเนี่ย มีต้นกล้วยไม้อยู่เทิงเนี่ย เห็นมาแต่น้อยๆ ต้นเสือกต้นนี้มีอายุ โอ้ บ่ต่ำกว่า 30-40 ปีแล้วเด้อจ้ะเนี่ย เห็นบ่จ้ะเนี่ย มีกล้วยไม้พร้อม บรรยากาศยามมื้อเช้า ลมหนาวปะทะกับหน้าเฮาเย็นวาบๆ เลย อ้าว ว่าวผู้ใดมาตกอยู่เนี่ย